แค่เข้าใจก็ไม่เจ็บแล้ว ใช้พลังของอดีตแก้ไขปัจจุบัน ด้วยการเปลี่ยนคำถามจากคุณเป็นอะไร เป็นคุณผ่านอะไรมา บทสนทนาที่พูดเรื่องของบาดแผลทางใจ การลุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็การเยียวยา อันเนี้ยเป็นชื่อหนังสือภาษาไทยของหนังสือที่ขายดีมากเป็นเบอร์หนึ่งของ New York Times Bestseller เลย ชื่อ What Happened to You หนังสือเล่มนี้ขายดีมาก เพราะว่ามันเป็นการคุยกันนะระหว่าง หมอคนหนึ่งที่เก่งมากกับ Oprah Winfrey ซึ่งเขากำลังจะบอกว่าคนเราในอดีตบางครั้งอ่ะมันก็มีปมหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมีบาดแผลทางใจและยังไม่ได้แก้ไขเนี่ยบางครั้งเราก็พัฒนายากเหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงข้อแรกกันเลยดีกว่า จาก 15 ข้อคิดดีๆ ข้อ 1 ก็คือแทนที่เราจะถามคนอื่นว่าเป็นอะไรอ่ะ เราต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอ เพราะว่าการถามว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคุณผ่านอะไรมา อันเนี้ยมันจะทำให้เราอะเข้าใจเขายิ่งขึ้นว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงมีนิสัยแบบนี้ แทนที่จะบอกว่าเฮ้ยคุณนิสัยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องเข้าใจคนอื่นก่อน ข้อที่2ก็คือว่าเวลาที่เรามีเรื่องแบบสะเทือนใจหรือว่าบอบช้ำอะไรหรือเป็นปมในอดีตเนี่ย พวกเนี้ยมันเกี่ยวกับการพัฒนาของสมองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเขาก็เลยอธิบายว่าพวกเนี้ยมันเกี่ยวนะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเวลาที่เขามีเรื่องอะไรมาหรือมีปมอะไรมาเนี่ย มันทำให้บางครั้งสมองเขาอะมันถูกเอฟเฟกต์ในบางอย่างเหมือนกัน หรืออารมณ์ของเขาที่เกิดจากการทำงานของสมอง หรือว่าในแง่ของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ย มันก็เลยมีผลใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อที่3อ่ะเขาก็เลยบอกว่า เรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า relationship เนี่ยมันสำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย ถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีใช่ไหม ก็จะมีชีวิตที่อาจจะแปลกๆไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเรื่องของความสัมพันธ์ ต่างๆเนี่ยมันมีคุณค่า มันมีประโยชน์ มันมีความสำคัญเนี่ย เวลาเราเจอคนที่มีปัญหาอะไรมาเนี่ย เราก็ต้องคอยช่วยเหลือเขา support เขา เพราะว่าบางครั้งการที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครเนี่ย อันเนี้ยมันช่วยให้เขาอะ สามารถที่จะแบบลดความบอบช้ำทางจิตใจที่เขาเคยมี ข้อที่4ก็คือเราต้องรู้ว่าอะไรอ่ะมันคือจุด trigger ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีปัญหาเอง หรือเราจะเห็นคนอื่นก็ดี สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่มีปัญหาเนี่ย เราต้องรู้แล้วว่า อะไรที่เราไม่ชอบ แล้วมันก็ trigger ให้เราอะรู้สึกไม่ดี เพราะพอเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะได้สามารถที่จะจัดการกับปัญหาได้ ยกตัวอย่างนะ เช่นบางคนอาจจะบอกว่า ไม่ชอบให้คนมาด่าใช่ไหมเวลาคนมาด่าแล้วแบบโหเปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนเป็นคนอีกคนนึงเลยอะอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอะเขาอาจจะมีปมก็ได้เขาอาจจะถูกพ่อแม่ญาติพี่น้องด่ามาตลอดในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาไม่ได้ผิดพอเวลาคนมาด่าเขาเนี่ยเขาก็เลยอาจจะมีปัญหาแล้วก็ไม่พอใจซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเขาเองหรือคนอื่นเข้าใจเรื่องเนี้ยก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขปมของเขาได้ ข้อที่5เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะว่าในเรื่องของบทบาทความเครียดหรือว่าการที่จะตอบโต้กับความเครียดเนี่ยอันเนี้ยมันก็มีความสำคัญมากเหมือนกันนะเพราะว่าเขาบอกว่าในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันก็มีระบบนะที่แบบตอบโต้กับความเครียดเหมือนกันเพราะว่าเหมือนสมองอะมันก็ถูกสั่งมาว่าเฮ้ยถ้าคนที่เครียดจะต้องเป็นแบบนี้เพื่อที่จะป้องกันเราอะไม่ให้เจออันตรายใช่ไหม ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าเกิดคนอะ บางครั้งแบบโอ้โหเครียดเรื่องงานมากเครียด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 สมองเขาจะบอกว่า ให้เขาแบบตัดเลยนะให้หลับหรือให้กินหรืออะไรเงี้ยเพื่อปกป้องเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้แล้วว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงแล้วเราจะต้องทำยังไงที่จะหายจากจุดนั้นเมื่อเรารู้เราเครียดปุ๊บเราหยุดเลยเราไปทำสิ่งที่เราสามารถที่จะรู้สึกดีขึ้น ข้อที่6ก็คือแต่ละคนเนี่ย มีเขาเรียกอะไรนะ เลเวลของความอดทนน่ะไม่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นความเครียดก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องรู้ตัวว่า เราเนี่ยรับไหวขนาดไหนเพื่อที่เราจะได้บริหารอารมณ์ของเราแล้วก็การตอบโต้ของเรา ให้ได้เช่นสมมติบางคนเวลาเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้แล้วว่า เราทนได้ในแค่ระดับหนึ่งถ้าคนที่มันมาแบบหาเรื่องเรามากกว่านี้เนี่ยเราจะไม่ไหวละถ้าเราเริ่มรู้ตัวปุ๊บคือเราแบบเดินออกไปเลยนะเพราะถ้าสมมติเราอยู่ตรงนั้นต่อเนี่ยเราอาจจะอารมณ์เสียหรือเส้นเลือดในสมองขึ้นหรือทำอะไรที่เราอาจจะเสียใจภายหลังได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อน ข้อที่7ก็คือ เวลาที่เราเครียดเราปุ๊บอะเราต้องรู้วิธีที่จะบริหารความเครียดเช่น สมมติถ้าเราเครียดมากเนี่ยเราลองหายใจลึกๆหายใจช้าๆฝึกวิธีหายใจของเราหรือค่อยๆปรับจิตใจของเราคือมันก็ต้องมีวิธีอะว่าเวลาที่เครียดเนี่ยเราทำยังไงใช่ไหมบางคนอาจจะแบบ หายใจลึกๆแล้วรู้สึกดีขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าฉันต้องกินหรือต้องไปดูทีวีต้องออกไปเที่ยวต้องหยุดงานถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วอะยังไงทำวิธีนั้นน่ะจะได้ช่วยมากขึ้น ข้อที่8ก็คือต้องให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองใช่ไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยพอ แบบบางครั้งใช่ไหมเราอาจจะมีปมเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นรูปร่างหน้าตาของเราคนเราเกิดมาหน้าตานี้มันเลือกไม่ได้ใช่ไหมแต่รูปร่างเอาจริงๆอ่ะคือเลือกได้สมมติถ้าเกิดว่าโอเคอายุเยอะขนาดนี้อ้วนละอ้าวไม่เป็นไร เราเปลี่ยนใหม่โดยการกินให้ดีขึ้น ไปออกกำลังกาย เพราะพอเรามีรูปร่างที่ดีที่ firm มากขึ้นเนี่ย จิตใจเราก็จะรู้สึกดี ความมั่นใจกับตัวเองก็จะมากมากขึ้น แล้วก็พอที่เราเปลี่ยนการกินเราออกกำลังกาย physical เราที่ดีขึ้นเนี่ย จิตใจเราอะหรือว่า mental อะมันก็จะคือแบบดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีปมอะไรในอดีตเนี่ย มันอาจจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าพอเรามั่นใจเราจะค่อยๆคิด เราค่อยๆปรับตัวเองมากขึ้น ข้อที่ 9 ก็คือ เรื่องของความสำคัญของการเข้าใจคนอื่นนะหรือง่ายๆก็คือแบบเรื่องเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งอะถ้าเราไม่ได้มีปมแต่เจอคนมีปมหรือจริงๆเราอาจจะมีปมก็ได้เนาะเราก็จะต้องแบบพยายามทำความเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยหรือต่อให้เข้าใจตัวเองอะเนาะ คือถ้าเราเข้าใจมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆรักษาบาดแผลที่เรามีในอดีตแล้วก็พัฒนาตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้ ข้อที่ 10 ก็คือเรื่องของ storytelling เนี่ย อันเนี้ยมันมีความสำคัญมากนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย คือสมมติบอกว่าอันไหนเล่าเรื่องตัวเองมาสิ สมมติไม่ใช่แบบเอาเวลาเจอกันไม่รู้จักกันใช่ไหม บางคนจะบอกว่า ที่ฉันมีปมทุกวันเนี้ยเพราะตอนเด็กๆเนี่ยฉันโดนแบบนี้มาใช่ไหม เขาก็จะเล่าเล่าเล่า อันเนี้ยก็คือบางครั้งมันเป็นแบบ เรื่องของการเล่าเรื่องอะเช่น เราบอกตัวเองว่าอะไรอะคือคนเรามันก็มีสองด้านใช่ไหม บางคนจะบอกว่า โหฉันนะตั้งแต่เด็กนะ เกิดมาโดนนู่นโดนนี่มาตลอด ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่จริงๆ ถ้าเขาอ่ะบอกเรื่องของตัวเองกับตัวเองอ่ะในทางบวก เช่น ฉันนะเกิดมาโชคดีมากเลย ที่ร่างกายครบ 32 พูดได้2ภาษาหรือแม้กระทั่ง3ภาษา ครอบครัวก็มีพ่อกับแม่ครบ จะทำอะไรก็ทำได้ คือบางครั้งมันเหมือนกับว่า ถ้าเราบอกเรื่องกับตัวเองยังไงอ่ะเราก็จะเชื่อแบบนั้นไง ชีวิตเราก็มันจะเป็นแบบนั้นอะถ้าเราคิดว่าเราโชคดีอะเราก็คือโชคดีไง ถ้าเราคิดว่าเราโชคร้าย เราก็จะโชคร้าย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องที่เราบอกตัวเองอะมันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นอะเราอาจจะต้องแบบค่อยๆพยายามรักษาบาดแผลในอดีต แล้วก็บอกเรื่องที่ positive กับตัวเองมากขึ้น ข้อที่ 11 ก็คือ impact ของสังคมที่เราอะมีอยู่ใช่ไหม ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราอยู่ในสังคมที่ดี เช่นสมมติครอบครัวที่ทำงานอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามีสังคมที่แบบคอย support เรา อันเนี้ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะแบบรักษาบาดแผลในจิตใจได้ แล้วก็สร้างความมั่นใจของตัวเองอะกลับคืนมา ข้อที่ 12 ก็คือความ resilient หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะอะไรทำอะไรเราไม่ได้อะสมมติถ้าเราเจออะไรที่ยากลำบาก อีกแป๊บหนึ่งเราก็จะสามารถแบบ recover กลับมาได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า resilient เนี่ยมันคือ process นะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่เราอะจะเข้าใจว่า เราเป็นอย่างนี้เพราะอะไรนะ ทำไมเราถึงเป็นอะไร trigger เรา เราจะต้องรักษายังไง เราจะต้องคิดยังไง เราจะต้องวางกลยุทธ์ยังไง เพื่อทำให้เราอะกลับมารู้สึกดีกับตัวเองได้อีก อันเนี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วเราต้องเขาเรียกอะไรอะ ทำ process ของเราให้ดีๆ การที่เราเนี่ยรู้ตัวเองใช่ไหม แล้วก็เข้าใจว่าเราโชคดีขนาดไหนที่มีคนรอบข้าง support เรา อันเนี้ยก็จะช่วยเราได้เยอะเลย ข้อ 13 ก็คือต้องแบบเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจ แบบไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือคนอื่นเนี่ยมากขึ้นนะ เพราะว่าเวลาที่คนมีปมอ่ะ คือสมมติเอาเป็นตัวเองก็ได้ใช่ไหม สมมติถ้าเกิดเรามีปมเรื่องอะไรเราต้องค่อยๆคิดเราว่า อะไรนะในอดีตที่มันอ่ะทำให้เราอ่ะเป็นแบบนี้ บางคนนะเขาก็จะบอกว่า มันมีเรื่องแบบนี้ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยบอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ย ถูกพ่อแบบตบตีตลอด พอเวลามีลูกปุ๊บก็เลยทำแบบนั้นตาม ถ้าคนที่ไม่ได้คิดใช่ไหม เขาก็จะแบบโหโชคร้ายมากเลยที่โดนแบบนี้ ชีวิตเนี่ยแย่ บางคนนี่คือแบบ เอาจริงคือชีวิตแบบแย่พอรู้สึกเป็นปมไปตั้งนานนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอยู่ดีคิดได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ คือมีคนนึงเขาบอกว่าเขาก็แบบถูกพ่อเนี่ยทำร้ายตั้งแต่เด็ก ใช่ไหม เขาก็แบบโอ้โหรู้สึกตัวเองเป็นปม อายุ 30-40 ละ ก็ยังแบบติดเหล้าแบบใช้ชีวิตไม่ได้เรื่อง พอวันนึงเขาไปเจอคนนึงคุยกันอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็แบบทำให้เขาก็รู้สึกว่า เนอะ ทำไมพ่อเขาอะถึงมาทำร้ายเขา คือเริ่มพยายามที่จะเข้าใจอะแล้วเขาก็แบบก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะ เลยไปถามพ่อว่า พ่อถามหน่อยเหอะ คือทำไมนะตอนเด็กๆถึงต้องมาตบตี เนี่ยรู้ไหมว่าเป็นปมอย่างงู้นอย่างนี้ พ่อเขานี่คือแบบร้องไห้เลยนะ แล้วก็แบบ จริงเหรอ เขาทำให้ลูกเขาเนี่ยมีปมในชีวิตแล้วก็ชีวิตแย่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเขาก็เลยบอกลูกเขาว่า อ๋อ ที่เขาทำแบบเนี้ย ก็เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ พ่อเขาอ่ะก็ตบตีเขาเหมือนกัน เขาก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ การที่ทำแบบเนี้ย มันแปลว่าพ่อรักลูกแล้วทำให้ชีวิตลูกดีขึ้น เชื่อไหมว่าพอเขาเข้าใจเรื่องนี้นะ แล้วก็แบบพ่อเข้าใจเรื่องนี้นะ ชีวิตสองคนนี้คือเปลี่ยน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของฝรั่งคนหนึ่งที่แบบตอนเนี้ยกลายเป็นแบบเศรษฐี คืออาจจะไม่ใช่แบบมหาเศรษฐีชื่อดังแต่ก็คือแบบเป็นเศรษฐีเลย เพราะว่าพอเข้าใจปุ๊บว่าทำไม แล้วก็พยายามเข้าใจพ่อเขาอะ คือชีวิตนี่คือแบบเปลี่ยนทันที ข้อ 14 ก็คือความสำคัญของการมีกิจวัตรที่เป็นประจำประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คืออยากจะเน้นว่าบางครั้งการที่เราอะเซตตารางวันของเราใช่ไหม ว่าวันนี้ตื่นมาเราจะทำอันนี้อันนี้อันนี้เวลากี่โมงกี่โมงเราจะทำอันนี้อันนี้อันนี้ อันเนี้ยข้อดีของมันก็คือว่ามันช่วยให้คนบางครั้งก็รู้สึกว่า มันก็ปลอดภัยนะ แล้วก็ชีวิตเนี่ยมันก็มีอะไรแน่นอนที่จะต้องทำ สมมุติแบบตื่นมาตีห้าออกกำลังกายถึง6โมงอาบน้ำถึง7โมงกินข้าว8โมงไปทำงาน9โมงแล้ว ทำงานเสร็จก็ไปกินข้าวออกกำลังกายกลับมานอน คือบางคนน่ะจะรู้สึกว่า ชีวิตแบบนี้มันมีแบบแผนดีมันดีอาจจะทำให้ปมในอดีตเขาไม่ได้กลับมาคิดหรือว่าพอชีวิตเขาค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเขาก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นได้ ข้อ15ก็คือ การรักษาจิตใจหรือรักษาบาดแผลในอดีตเนี่ย มันเป็นไปได้นะ คือบางคนน่ะก็คิดว่าแบบ โห คนที่มันมีปมหรือแบบมีความบอบช้ำอ่ะ อันเนี้ยคือมันแบบติดตัวไปทั้งชีวิต มันแบบไม่สามารถรักษาได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าเราจะมีปมอะไรในชีวิต มีบาดแผลอะไรมา เจ็บอะไรมา หรือโดนอะไรมาเนี่ย ทุกอย่างมันสามารถที่จะรักษาแล้วก็พัฒนาได้ สิ่งที่เราจำเป็นต้องมีเนี่ยก็คืออาจจะมีคนรอบข้างที่ support เราอย่างดี หรือเราเอง support ตัวเองในแง่ของจิตใจ ฟังสิ่งที่ดี อ่านสิ่งที่ดี คือจะบอกว่าเรื่องของปมอะ เอาจริงทุกคนมันมีหมดแหละ ปมในชีวิตว่าจะเป็นเรื่องไหน หรือเราอาจจะเจ็บเรื่องไหนมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟน เรื่องครอบครัว เรื่องชีวิต มันมีทั้งหมด แต่ถ้าใครมีปัญหาอยู่ตอนนี้จำไว้ว่า ไม่ว่าปัญหาอะไร สามารถที่จะแก้ไขได้ ปมในอดีต ถ้าเราเข้าใจ เราค่อยๆแก้มันทีละจุด ค่อยๆแบบ รักษาตัวเองอะยังไงวันหนึ่งมันหายได้ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ลืมเรื่องนี้ไปละ แล้วพอเราเข้าใจปุ๊บอะ เราก็จะก้าวข้ามผ่านมันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้คุณมีปมเรื่องอะไร ก็พยายามค่อยๆก้าวข้ามไป หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีนะ อาจจะแบบ เขาเรียกอะไร มีคำศัพท์ยากบ้าง หรือพูดภาษาหมอบ้างบางอัน แต่ว่าถ้าเราไปศึกษาต่อหรือว่าเอามาใช้กับตัวเองเนี่ย ถือว่าดีในระดับหนึ่ง หรือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่มีปมอะไรเนี่ย ถ้าเพื่อนเราหรือว่าคนที่เรารู้จักมีปมอะไรในชีวิต ลองคุยให้เขาฟัง หรือซื้อหนังสือเล่มนี้ให้เขาดู มันอาจจะช่วยเขาได้ให้เขาเนี่ย ก้าวข้ามจุดเนี้ยในชีวิต แล้วก็พัฒนาชีวิตตัวเองเนี่ยได้ต่อไป ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe หรือว่าแชร์คอนเทนต์ดีๆแบบเนี้ยให้เพื่อนฟังด้วย แล้วมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยทิ้งไว้ได้ด้านล่างได้เลย